สวัสดีครับชาวกันครับผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มดูดวงชาวกันนะครับ ชาวกันคือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีกันนะครับ หรือ มีดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีกันคือ คนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 17 ตุลาคมของทุกปีก็ดูประกอบกันได้นะครับแม่นเหมือนกันนะครับ ผมเคยพิสูจน์ให้คนมาดูดวงกับผมดูแล้วนะครับไม่ว่าจะดูจากราศีหรือดูจากลัคนามันก็แม่นนะครับถ้าเราดูเป็นนะ โอเค ราศีกัน คือดาวพุธเป็นดาวประจำตัวนะครับ อยู่อริของดวงเมืองและดวงโลกทำให้คนเจรจาค้าขายเก่งเป็นคนพูดเก่งนะครับเป็นคนธาตุดินหนักแน่นมั่นคงเป็นคนละเอียดรอบคอบนะครับ เป็นที่ปรึกษาคนได้ดีนะครับเป็นคนจิตใจดีขี้สงสารชอบช่วยเหลือคนนะครับ บางคนช่วยคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนนะครับ ราศีกันเป็นราศีผู้หญิงจิตใจอ่อนนะครับ ชอบบริการช่วยเหลือคนอื่นนะครับ มาดูดาวประจำตัวนะครับดาวพุธในช่วงที่ผ่านมา ดาวประจำตัว เป็นประเกษตรนะครับเล็งลัคนาเป็นนิดและเป็นประนะครับก็อาจจะ ต้องเป็นฝ่ายยอมคู่ค้าหุ้นส่วนนะครับเจรจาค้าขายกับใคร ก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับยอมเงื่อนไขคู่ค้าหุ้นส่วนนะครับแม้แต่คู่ครองนะครับ พอเข้าวันที่ 4 เมษายนไปจนถึง 7 มิถุนายนเนี่ยนะครับดาวประจำตัวจรเข้ามรณะช่วงนี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพหน่อยนะครับเพราะช่วงนี้ โดยเฉพาะโรคโควิดยังระบาดอยู่นะครับดาวพุธยังจรมาทับกับดาวราหูคู่ศัตรูอีกนะครับ ก็ระวังมีปากมีเสียงกับคู่ครองคนรักด้วยนะครับ อาจจะมีเรื่องโศกเศร้าเสียใจนะครับดาวประจำตัวจรเข้ามรณะนะ พอเข้า 7 มิถุนาถึง 26 มิถุนาดาวประจำตัวสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับก็ทำให้ชีวิตเริ่ม มีความหวังมีกำลังใจมากขึ้นนะครับ 16 มิถุนาจนถึงวันที่ 12 กรกฎาคมดาวประจำตัวจรเข้าเรือนกัมมะดาวประจำตัวเข้มแข็งมากนะครับช่วงนี้เป็นเกษตรในเรือนกัมมะนะเป็นเจ้าเรือนกัมมะด้วยก็ทำให้ธุรกิจการงานมั่นคงนะครับ สามารถขยับขยายธุรกิจได้ดีขึ้นนะครับ ใครที่ตกงานสมัครงานใหม่ก็มีโอกาสได้งานทำนะครับ คนที่ธุรกิจที่มันแย่ๆที่ผ่านมาการงานก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ ต่อไปไปดูเรื่องการงานนะครับดาว พุธดาวกัมมะคล้ายๆกับดาวประจำตัวนะครับ ก็ช่วงที่ผ่านมาช่วงมีนานี่อาจการเจรจาการค้าต่างๆเนี่ยนะครับ ชาวกันก็ต้องเป็นฝ่ายที่ต้องยอม เงื่อนไขของคู่สัญญาคู่ค้านะครับ ก็มีโอกาสเข้าไปคลุกคลีกับคู่ค้านะครับ เข้าไปพบปะเจรจาการค้าก็ยังไปได้ดีนะครับก็ให้อ่อนน้อมถ่อมตนช่วงนี้ถูกต้องแล้วครับเป็นไปตามดวงดาวนะครับ พอเข้าวันที่ 4 เมษายนจนถึงวันที่ 7 มิถุนาดาวการงานจร เข้าสู่พระนะครับ โทษทีนะครับจรเข้ามรณะนะครับ จรเข้ามรณะช่วงนี้ การงานอาจจะมีปัญหาเยอะหน่อยนะครับระวังเอกสารสัญญาให้ดีนะครับ ดาวพุธจรทับดาวราหูคู่ศัตรูด้วยนะครับในช่วงนี้ การงานอาจจะผิดพลาดเสียหาย มีเรื่องโศกเศร้าเสียใจเกี่ยวกับเรื่องการงานความผิดพลาดนะครับ ต้องดูแลลูกน้องให้ดีนะครับใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับ ใครที่เป็นลูกจ้างก็ระวังเรื่องเอกสารสัญญานะครับ นานยิ่งดาวพุธกับราหูใครจรเป็นกาลีก็ระวังทำให้เกิดปัญหาคดีความขึ้นมาได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานเนี่ยนะครับ เข้าวันที่ 7 มิถุนาจนถึงวันที่ 26 มิถุนาเนี่ยนะครับ ดาวการงานสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับช่วงนี้การงานจะเข้ามาเยอะนะครับงานเริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับปัญหาต่างๆเริ่มคลี่คลายไปทางที่ดีนะครับ ใครที่ติดต่อค้าขายนะครับเป็นตัวแทนนายหน้าก็จะมีงานเข้ามาเยอะนะครับ ช่วง กลางมิถุนาเนี่ยนะครับ มิถุนาจนถึง 12 กรกฎาคมเนี่ยนะครับดาวกัมมะเป็นเกษตรนะครับช่วงนี้งานโดดเด่นมากนะครับดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคในเรือนกัมมะด้วยนะครับ ใครที่ทำงานติดต่อ กับหน่วยงานราชการก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในงานเข้ามานะครับมี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีนะครับนะโดยตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปในดาวพฤหัสจรเข้ามาเล็งลัคนาด้วยนะครับ จะแฮปปี้มากเรื่องแทบทุกด้านนะครับดวงดีขึ้นแทบทุกด้านนะครับ การงานที่ผ่านมาจะมีปัญหาเนื่องจากราหูอรินะครับ จรอยู่สุภะบางคนก็จะมีปัญหากับเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจากนี้ไปธุรกิจการงานเริ่มดีขึ้นนะครับดีกว่าช่วงที่ผ่านมาดีกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ไตรมาสที่2ก็ถือว่าธุรกิจการงานของชาวกันดีขึ้นนะครับดวงดีขึ้นทุกด้านนะครับไตรมาสที่2ถือว่าโชคดีมากนะครับชาวกันขอแสดงความยินดีด้วยครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับดาวการเงินของชาวกันก็คือดาวพระศุกร์นะครับดาวศุกร์ อยู่ตอนนี้ดาวพระศุกร์ ในช่วงไตรมาสที่1เนี่ยนะครับดาวการเงินไปทับกับดาวเสาร์จะทำให้ ชาวกันอาจจะมีปัญหาตึงเครียดเรื่องการเงินบ้างนะครับนะบางคนก็การเงินติดขัดนะ มีเรื่องขัดแย้งเรื่องการเงินนะครับ ช่วง มีนาเนี่ยอาจจะการเงินก็อาจจะ ยังขัดอยู่นะครับเนื่องจากดาวการเงินจรอยู่เรือนอรินะครับช่วงเมษาตั้งแต่วันที่1เมษาเป็นต้นไปนี่ก็ยัง ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ การเงินจะโดดเด่นมากตั้งแต่วันที่30เมษาจนถึงวันที่25พฤษภานะครับดาวการเงินเป็นมหาอุดเล็งลัคนานะครับช่วงนี้ มีโอกาสได้เซ็นสัญญางานโปรเจกต์ใหญ่นะครับมีโอกาสได้เงินเข้ามานะครับจากการค้าขายนะครับ ใครที่ทำธุรกิจติดต่อกับต่างประเทศช่วงนี้มีโอกาสได้งานใหญ่นะครับ โดยเฉพาะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอาหารเรื่องเสื้อผ้านะครับหรือเรื่องบันเทิงนะครับช่วงนี้จะดีมากครับ ตั้งแต่25พฤษภาจนถึงวันที่19มิถุนายนนะครับดาวการเงิน จรเข้ามรณะช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้ใช้จ่ายเงินเยอะเหมือนกันนะครับ ดาวประจำตัวก็เข้ามรณะด้วยหรือบางคนอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ หรือไปเซ็นสัญญากับต่างชาติเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้มีรายจ่ายขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับ ช่วง19มิถุนาจนถึง14กรกฎานะครับ ดาวการเงินสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับดาวการเงินเป็นเกษตรด้วยช่วงนี้ การเงินเด่นมากนะครับนะ โดยเฉพาะบางคนก็มีโอกาสได้เงินจากต่างประเทศเหมือนกันนะครับดาวการเงินเข้มแข็ง บางคนจะทำธุรกิจติดต่อกับต่างประเทศหรือลงทุนด้านต่างประเทศก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ14กรกฎาคมจนถึงวันที่8สิงหาดาวการเงิน จรเข้าเรือนกัมมะนะครับช่วงนี้พอได้เงินมาเยอะอาจจะทุ่มทุนไปกับการงานนะครับใครเป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะขยายธุรกิจนะครับโดยการทุ่มเงินเข้าไปนะครับ ขยายสาขาขยายกิจการนะครับ การเงินยังโดดเด่นอยู่นะครับ พอเขา การเงินดีจนถึงเดือน จนถึงกรกฎาเนี่ยนะครับการเงินดีมากนะครับ การเงินดียาวเลยนะครับของชาวกันช่วงนี้ดีมากนะครับ มาดูด้าน ความรักคู่ครองนะครับ ช่วงไตรมาสที่1นะครับความรักไม่ค่อยดีนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วมาแล้วความรักก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนื่องจากดาวปัตตนิไปอยู่อรินะครับ ตั้งแต่ที่วันที่8เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับดาว ปัตตนิเป็นเกษตรนะครับ คนโสดก็มีโอกาสได้พบรักกับคน ที่เป็นคนดีมีการศึกษานะครับ มีฐานะมั่นคงนะครับช่วงนี้ถือว่าโชคดีมากชาวกันนะครับ เพราะดาวทั้งสองดวงมาเกื้อหนุนดวงชะตานะครับทั้งดาวพฤหัสและดาวราหูนะครับปีที่แล้วนี่ดาวสองดวงเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีปัญหากับดวงชาวกันนะครับ ดาวพฤหัสก็ไม่ค่อยให้คุณดาวราหูก็ให้โทษนะครับ มาปีนี้ดาวราหูก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ดาวอริขมรณะปัญหาอุปสรรคต่างๆเกี่ยวกับคู่ครองคนรักก็จะหมดไปเหมือนกันนะครับความรักจะแฮปปี้จะสมหวังมากขึ้นนะครับ คนที่มีคู่แล้วความรักจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ มาดูเรื่องโชคลาภนะครับ โชคลาภของชาว กันนะครับ ก็คือดาวจันทร์เป็นดาว โชคลาภนะครับ เป็นดาวที่เดินยาวเดินเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดู ดาวพฤหัสเป็นหลักก็แล้วกันนะครับโชคลาภใหญ่ประจำปีดาวพฤหัสมะเร็งลัคนาก็ถือว่าโชคดีขึ้นนะครับ โชคอาจจะโชคมาจากธุรกิจการงานนะครับฐานะมั่นคงมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้มีโอกาสได้ซื้อบ้านซื้อรถหรือที่ดินนะครับฐานะการเงินมั่นคงมากขึ้นนะครับ ทั้งงานทั้งเงินดีขึ้นนะครับไตรมาสที่2ถือว่าโชคดีมากนะครับ มาดู เรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพนะครับ ดูดาวประจำตัวนะครับดาวพุธ ดาวบาปเคราะห์ใหญ่ๆก็ไม่ได้มาสัมพันธ์กับลัคนานะครับก็ทำให้ชาวพุธนี่ถือว่า สุขภาพโดยรวมก็ยังแข็งแรงดีนะครับ แต่ก็มีบางช่วงที่ดาวประจำตัวจรเสียเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่4เมษายนจนถึง วันที่7มิถุนายนดาวประจำตัวจรเข้ามรณะทับดาวราหูคู่ศัตรูทับดาวมฤตยูด้วยดาวอาเพศนะครับก็มีโอกาสมีเหตุเพศภัยก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับ เจ็บป่วยนะ โดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้โรคปากและฟันนะครับ หรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับ <coughs> พอเข้า7มิถุนาไปนะครับสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถือว่า ตั้งแต่วันที่7มิถุนายนนะจนถึงสิ้นเดือนมิถุนาสุขภาพเริ่มดีขึ้นนะครับถ้าใครเจ็บป่วยสุขภาพก็จะดีขึ้นแข็งแรงมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับก็ครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับขอบคุณชาวกันและทุกราศีที่เข้ามารับฟังนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอาจารย์ณัฐการด้วยนะครับ หากใครสนใจดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการนะครับติดต่อรับฟังสถานีวิทยุ FM 97 นะครับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับ จัดรายการทุบโต๊ะโหรทุกวันจันทร์นะครับ เวลา 11 โมงถึงเที่ยงนะครับจัดโดยอาจารย์ชยุทธวันเกิดนะครับเป็นรุ่นน้องจุฬานะครับ ติดต่อเข้ามารับฟังได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับดูดวงสดดีกว่าจะตรงกว่าดูดวงแบบ YouTube นะ YouTube ไม่รู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดไม่รู้ดาวกำเนิดและดาวจรนะครับรู้แต่ดาวจรนะครับก็ทำให้ดูดวง ก็แม่นระดับหนึ่งนะครับประมาณ YouTube จะแม่นประมาณ 60% เต็มที่นะครับ 60-70% นะครับ แต่ถ้ารู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมันจะมีความแม่นถึง 90-99% ทีเดียวนะครับ เชิญพิสูจน์ความแม่นกับอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับเบอร์โทรสถานีนะครับ 022763633 นะครับ 022763633 นะครับ หรือใครต้องการพิสูจน์ความแม่นดูดวงส่วนตัวช่วงนี้นะครับฉลองปีใหม่ไทยนะครับสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับ เดือนเมษายนทั้งเดือนนะครับจัดโปรลดพิเศษเหลือ299นะครับ299 บาทนะครับถือว่า ลดให้ต่ำสุดในรอบปีนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรและแอด Line เข้ามานะครับ ที่หน้าปกคลิปเนี่ยนะครับ ก็ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับเดินทางท่องเที่ยว ปีใหม่ไทยฉลองปีใหม่ไทยยังมีความสุขนะครับก็ขอให้ไป ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับมีโอกาสรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับตามประเพณีไทยของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังครับสวัสดีครับ